A few moments later.
จีดีมานี่ทีจีดีทำไมไม่มาบล็อกเลยอ่ะ
ลูคัสแม่งทิ้งผมมาดิ
ว่าไงอ่ะ
เมื่อกี้ใคร beatbox ให้ฉันฟังอ่ะ
ทำไม ก็เพื่อนนายไม่ใช่เหรอ
พวกนายอยู่ ดี โอ เอ กันเหรอพวก
ไม่ใช่อ่ะ
คนนั้นอยู่ ดี โอ เอ เหรอพวก
อ่าฮะ
เฮ้ย ดี โอ เอ พวก
แล้วนายอยู่ที่ไหนอ่ะพวก
ฉันอยู่ ดี เอส จี อ่ะ
โอ้
Hey!
You know, you gotta watch what the fuck you do out here. You gotta watch your mistakes, watch your actions. Can't take that shit back, can't make no edits. You know what I'm saying? You can't fix none of that shit. You gotta just deal with